สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารีวิวการติดตั้งนะครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ อันนี้ผมแค่มารับติดตั้งให้คุณป้าผมนะครับ พอดีคุณป้าผมเขาลงเพิ่มสองเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้า samsung นะครับ สิบสี่โล สามสิบบาท สิบสองโลนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ มีสองราคานะครับ อันนี้เป็นของทางร้านติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องหยอดเหรียญนะครับ พอดีสั่งร้านติด อันนี้ผมไม่ได้เอามาติดเองนะครับ เพราะว่ามันต้องรื้อแผงวงจรมาติดเองนะครับ ผมยังไม่ได้ศึกษา ผมแค่มาติด ก็คืองานผมก็คือมีทำหลังคานะครับ ทำหลังคาแล้วก็เดินท่อประปาเดินไฟฟ้านะครับ เพื่อมาต่อเข้า ปุ่มอันนี้เขาเอาออกหมดเลยนะครับ กดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือหยอดเหรียญปุ๊บเครื่องทำงานเลยนะครับ อันนี้ก็คือกดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ลองดับไฟดูนะครับ เครื่องก็ยังทำงานอยู่นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมลองนะครับ โอ้ผมบอกผิดนะครับ ผม ผมจะลองเทสการดับไฟ ดับไฟเพื่อลองเปิดเครื่องมาว่าเครื่องจะทำงานต่อหรือเปล่านะครับ ก็สรุปว่าเครื่องทำงานต่อนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาไฟดับนะครับ ปกติเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่ๆก็จะมีระบบนี้กันหมดนะครับ
ไอ้นี่น้ำไหลนี่
อันนี้มาดูที่ใส่เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องภายในจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ อันนี้คือผมยังทำอะไรไม่เสร็จนะครับ ก็มาถ่ายรีวิวให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้ารอให้มันเสร็จก็จะ อาจจะไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า ก็มีหลายงานนะครับที่ผมทำเสร็จไปก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์นะครับ ผมก็เลยทำไปด้วยถ่ายทำไปด้วยนะครับ อันนี้ ผมมาลองเปลี่ยนเป็นอีกเครื่องดูนะครับ อันนี้ใช้ปลั๊กสามตาก่อนนะครับ ยังเดินไฟไม่เสร็จนะครับ
โจเหรอ
โจล
เดือนห้าเหรอโจ
มันโจแล้วโจแต่ดอก
ลองใส่เหรียญสิบก็หยอดเข้าไปได้นะครับ
โอ้โจเลย
เหรียญห้าก็รับได้นะครับอันนี้
บานปรำดมก็บาน นี่ มันมันโจล
เหรียญสองบาทไม่เข้านะครับ
โอ้โจลแต่แต่ต้องโยจังหวะเอาไปโจล ปีดม
อันนี้ลองเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทก็หล่นมาคืนนะครับ ก็จะเข้ายากนิดหน่อยนะครับ ลองอีกเหรียญ เอ้า เหรียญบาทก็เข้านะครับ
ลมโจ
แต่เหรียญสองบาทไม่เข้านะครับ เราจะหยอด เหรียญบาทจะยากนะครับ ก็เหรียญสิบเหรียญห้าจะดีกว่านะครับ อันนี้ผมมาแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรยังไงนะ อันนี้ที่ช่างเขาต่อมาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อตัวระบบ ตู้ เครื่องหยอดเหรียญนะครับ เข้ากับตัวแผงวงจรนะครับ อันนี้หลังคาที่ผมเชื่อมนะครับ อันนี้เชื่อมต่อจากของเดิมนะครับ เพราะว่าของเดิมมันเป็นหลังคาตัวเก็บถังน้ำนะครับ อันนี้ก็ต่อมาเพื่อเป็น หลังคาตัวเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้เป็นสวิตช์แสงแดดนะครับ สำหรับ ให้มันเปิดไฟอัตโนมัตินะครับ อันนี้สายไฟผมยังไม่ได้เก็บตีกิ๊บเก็บความเรียบร้อยนะครับ อันนี้มีช่องใส่ผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผงซักฟอกมันจะมีใบพัดนะครับ รุ่นนี้ ก็ต้องหมั่นมาทำความสะอาดนะครับ ไม่งั้นผงซักฟอกก็จะติดนะครับ อันนี้ข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ รุ่น สิบสี่ กิโลนะครับ มันมีตัวล็อกนะครับ ก็คือผมจะอธิบายว่าถ้าถ้าเราต้องการเอาตัวล็อกออกเราก็มาตัดตรงนั้นให้มันไม่ล็อกนะครับ เพราะว่าข้อเสียก็คือถ้าสมมุติว่า คือเครื่องซักผ้ามันซักไม่ได้นะครับ แล้วผ้ามันเอียงผ้ามันอะไรมันเกิด error นะครับ เราไม่สามารถหยิบผ้ามาจัดได้นะครับ เนื่องจากปุ่ม stop ก็ไม่มีปุ่มปิดเปิดก็ไม่มีนะครับ ดึงปลั๊กออกก็ยังล็อกอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้คือข้อเสียนะครับ ก็คือเครื่องซักผ้ามันไม่จำเป็นต้องล็อกฝาถังนะครับ อันนี้ก็ตีกิ๊บตีอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดินท่อเดิน อันนี้ให้ดูที่ผมทำนะครับ ทำหลังคาต่อยื่นมาจากของเดิมนะครับ อันนี้มันจะยาวกว่าของเดิมนิดหน่อยนะครับ ยาวกว่าหลังคาเดิมตัวฝั่งถังน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆนะครับ